สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนพอร์ตของเครื่องบันทึกรุ่น X Series นะครับ หรือ OCS 8 จากพอร์ต 8080 นะครับ เปลี่ยนเป็น 10247 ในกรณีที่เครื่องไม่ออนไลน์นะครับ แม้ว่าเราจะเสียบสายแลนแล้ว เปิดเน็ตแล้วปกติทุกอย่างอยู่ๆมันออฟไลน์ไปเองนะครับ แล้วก็ไม่ยอมออนไลน์นะครับ ให้เราเปลี่ยนพอร์ตเป็น 10247ขั้นแรกคือคลิกขวาทีหนึ่งที่เมาส์นะครับ แล้วกดคำว่าตั้งค่าระบบ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่หัวข้อเครือข่าย นี่คือหน้าเครือข่ายนะคือผมจะเปิด DHCP เอาไว้ติ๊กถูก แล้วก็พอร์ตเนี่ยจะเป็น 8080 ให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น 10247 และกดตกลงโดย DHCP ยังติ๊กไว้อยู่นะครับ สถานะที่ออฟไลน์นะครับ กดตกลงนะครับ
ยืนยัน
เมาส์มันเบิ้ลนะ
ยังไม่ยืนยันแล้วก็
โอเค กดยืนยันแล้วกดตกลงนะครับ
กล้องถ่ายคลิปเหรอ
เข้ามาในเฟรมทำไมเนี่ยนะ
ไหน
น่ะภาพขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหม <laughs> อัดขึ้น YouTube ด้วยอะงานเข้าแล้วเนี่ย
ลบออกก่อน
ลบไม่เอาไม่ลบออกแล้วนี่ เวลาเดินอยู่ด้วย <laughs> เครื่องก็จะดับแล้วติดขึ้นมาใหม่นะระหว่างนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เอาเครื่องบูตขึ้นมาใหม่นะหลังจากที่เราเปลี่ยนพอร์ตแล้วพอเครื่องบูตขึ้นมา มันก็จะออนไลน์นะ เปลี่ยนจาก 8080 นะครับ เป็น 10247 พอเครื่องเปิดขึ้นมานะครับ ก็กดออกได้เลยตรงนี้นะฮะ กดออกหน้าขวาล่าง เสร็จแล้วก็ไปที่เดิมครับ คลิกขวาทีนึงไปที่ตั้งค่าระบบ ถ้าเกิดเขาถามรหัสผ่านนะครับ ชื่อผู้ใช้แอดมินรหัสผ่านคือไม่มีนะ กดเข้าสู่ระบบได้เลย หลังจากนั้นไปที่เครือข่ายครับสังเกตเห็นได้ว่า ตอนนี้สถานะออนไลน์แล้ว และพอร์ตก็เปลี่ยนเป็น 10247 แล้วเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ